เออ
พี่แก้วขออนุญาตถามอย่างนี้ครับว่าไอ้เพจเพจที่ตัวอับดุลเองกุ้งเองจินเองหรือว่าใบตองเองเนี่ยเข้าไปดูตั้งแต่ day one เนี่ยครับ
ค่ะ
มันไม่มีคอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับรถอะไร
อืม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เลยค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เพราะปกติมันต้องมีเนาะคอมเมนต์แบบดีไม่ดียังไง
มีจินมีการไปเช็คหน้า Facebook ด้วยนะเพราะว่าเราคิดว่าตัวเองรอบคอบแล้วนะคะเพราะว่าเข้าไปดูเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการกดความรู้สึกโกรธโกรธรักเลยกดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะต้องมีอะไรให้เราเอะใจสักหน่อยแต่ว่าเข้าไปเช็คแม้กระทั่งแบบเฟซส่วนตัวก็ไม่มี
ครับ อืม
ก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไป
อืม ก็หมายความว่าทางเพจเขาบล็อกไม่ให้มีใครมาสามารถคอมเมนต์ได้ถูกไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่คนที่สามารถเม้นได้จะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับเขาเท่านั้น
อ๋อเหรออ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่คือเรื่องที่น่ากลัวครับต้องระวังครับ
วันนี้ก็น่ากลัวนะพี่ก้อน
แต่มันมีคะแนน
ในกรณี คือคือคืออย่างนี้ครับพี่แก้วขออนุญาตบอกเป็นข้อกฎหมายให้พวกทุกทุกท่านทราบนิดหนึ่งว่าในกรณีคดีอาญาไอ้ข้อหาฉ้อโกงข้อฉ้อโกงที่ไปแจ้งความนี้ไปเป็นการฉ้อโกงธรรมดากันแต่ละคนไปแจ้งความไปแจ้งความถ้ามีการทำหนังสือตกลง มันจะแปลงคดีอาญาเป็นคดีแพ่งทันที ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพี่แก้วจะไม่อยากจะให้ไปทำข้อตกลงกัน นะครับ ไอ้กรณีการที่ไปทำข้อตกลงยศชดใช้ค่าเสียหายกันคดีอาญามันจะระงับไปทันที
อืม
นะครับดังนั้นกรณีนี้เนี่ยจึงพี่แก้วอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำข้อตกลงอะไรกับกลุ่มของ ผู้ต้องหากลุ่มกลุ่มนี้
ครับ
นะครับ
อย่างกรณีของคุณปอเนี่ยก็คือ
ไม่ควรจะทำ
ไม่ควรทำ
ใช่ครับถ้าจะทำก็คือยื่นหมูยื่นแมวกัน นะครับ
ก็คือรถไปเงินต้องมา
ถูกครับแต่ในกรณีที่จะมีการตกลงว่าจะผ่อนชำระหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวคดีอาญามันจะแปลสภาพเป็นคดีแพ่งทันที
อ่าโอเคอ่าอันนี้ขอบคุณคุณปองด้วยนะครับ มาอัปเดตความคืบหน้า อ่าขอบคุณมากครับ
ก็จะเหมือนในกรณีของจินที่นัดแล้วจะเขาจะไม่โอนนะคะจะให้เราเซ็นเอกสารสัญญา
ครับ
ค่ะแล้วเขาก็จะไม่โอนแล้วก็มีของพี่อีกท่านหนึ่งที่เขาเป็นเต็นท์รถเหมือนกัน ซื้อไปน่าจะหกคันมั้งคะหรือเจ็ดคันที่เขานัดว่าจะคืนรถแล้วก็จะได้เป็นเช็คมาแล้วเขาก็โอ
อืม
อืม
เคตอนแรกเขาก็ตกลง
ครับ
แล้วเช็คก็เด้ง
ครับ
อ่า
คือสิ่งที่พี่แก้วพูดตอนต้นเมื่อกี้ว่าผู้กำกับหรือว่าสถานีประเวศเนี่ยหวานเย็นไปหน่อยก็คืออย่างนี้ครับความผิดมันค่อนข้างประจักษ์
อืม
ความผิดนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ชัดเจนที่มันมีโทษจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาท นะครับสองในกรณีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ครับ
คำว่าฉ้อโกงประชาชนไม่ได้ดูที่ว่ามากน้อยแค่ไหนมันเป็นการเผยแพร่ไปยังหมู่มากไหมมันมีความผิดหลากหลายไหมมีหลายคนไหมแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงประชาชนเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้
อืม
นะครับโทษจะค่อนข้างแรงก็คือห้าปีปรับ หนึ่งแสน เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นสองความผิดนี้ตำรวจควรจะออกหมายจับทันที รวมถึงขบวนการที่เกี่ยวกับพวกเซลล์บาร์หรือว่าเซลล์ชมพูชมพู่อะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำมันเป็นเรื่องของเขาที่เขาจะต้องไปแก้ต่างว่าเขาถูกหลอกในกรณีที่เป็นนายจ้างลูกจ้างกันยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้หมายถึงส่วนของเซลล์
ถูกต้องครับเพราะเราหลงเชื่อเพราะการที่เขานำเสนอ
ครับ
ถูกไหมครับปกติอย่างนี้ครับแคนก็คือว่าการที่เราจะไปซื้อรถหนึ่งต้องเป็นเจ้าของรถที่จะขายให้กับเรา
ครับ
กรณีที่รถติดไฟแนนซ์มันต้องมีจากการประมูลเท่านั้น เอกสารการประมูลไม่เกินเจ็ดวันก็ได้ครับ
ครับ
ตามหลักแล้วไม่ได้นานเป็นเดือนขนาดนี้
อืม
เพราะรถที่ประมูลเนี่ยมันมีสภาพเคลียร์กันมารอบแรกไปแล้ว บริษัทไฟแนนซ์ก็แค่แจ้งให้กับผู้เช่าซื้อว่าจะคัดค้านราคาหรือไม่แค่นั้นเองครับ
ครับ
ปกติมันจะไม่นานมาก นะครับความผิดที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อจะให้เห็นภาพนิดนึงผู้เช่าซื้อสมมติว่าใบตองเป็นผู้เช่าซื้อกับไฟแนนซ์ ใบตองแอบเอารถคันนี้มาขายให้กับแคน กรณีเนี่ยนี้คุณมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ นะครับมีโทษจำคุกสามปีปรับ หกหมื่น
อ่าโอ้
แต่ถ้าเกิดไปขายให้กับเต็นท์ ก็คือเต็นท์เต็นท์เนี่ยมีการรับซื้อแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารับซื้อของโจร ไอ้กรณีการรับซื้อของโจรมันจะมีสองแบบคือรับธรรมดากับรับเพื่อการค้า
อ่า
ไอ้กรณีนี้เป็นการรับเพื่อการค้ามีโทษห้าปีครับ
ครับต้องขออภัยพี่แก้วนิดนึงตอนนี้